ให้เป็นที่เดือดร้อน แก่ตนเอง และผู้อื่น จะใจกตัญญู รู้คุณชาติ ศาสนา
ก็วันนี้เป็นวันที่ วันไหว้ครูนะครับ เด็กๆได้ยินไหมครับ
ของโรงเรียน มีความซื่อสัตย์ ต่อตนเอง
เราก็จะนำหลักสูตรสถานศึกษาของเรานะคะ มาจัดการเรียนการสอนให้กับเด็กๆ เพื่อให้มีประสิทธิภาพต่อไปนะคะ เด็กๆจะได้